วันนี้นะครับจะมาทดลองในการปลูกเจ้ากวักมรกตเขียวนะครับ อันแรกนี่นะครับเป็น B1 นะครับ1ฝานะครับ ผมผสมใส่น้ำแล้วก็แช่ไว้2ชั่วโมงนะครับ อันนี้ส่วนอันนี้นะครับเป็นน้ำยาเร่งรากที่เขาแชร์กันในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือเป็นM150 ผสมกับกะปินะครับ แล้วก็ ผงชูรสน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ผมก็แช่ไว้ ส่วนอันนี้นะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลยเป็นน้ำเปล่าธรรมดานะฮะนี่ แช่ไว้เฉยๆนะครับ ทุกแก้วอันนี้คือแช่2ชั่วโมงเท่ากันหมดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วัสดุที่เราใช้ในการชำเจ้ากวักมรกตนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ชนิดด้วยกัน1นะครับ อันนี้ครับ พีทมอสล้วนเลยนะครับ อันที่2นะครับ เป็นนี่นะครับ ใบก้ามปูหมัก นะครับ นี่ใบก้ามปูหมัก อันที่3นะครับ เป็นสเฟกนัมมอสนะครับ อันนี้เป็นสเฟกนัมมอสที่แช่น้ำแล้วก็บีบน้ำจนแห้งสนิทแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มชำกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทดลองวัสดุปลูกทั้ง3ชนิดของผม แล้วก็ การทดลองน้ำยาเร่งรากสูตร B1 แล้วก็น้ำยาเร่งรากสูตรบ้านๆที่เราผสมกันเองนะครับ เรามาดูกันว่าอีก30วันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำ ทั้งหมดไปอบนะครับ เราจะทำการ ฉีดน้ำยา กันเชื้อราก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทาปูนแดงเนาะ การอบเนี่ยความเสี่ยงก็คือจะทำให้เขารากนิ่มแล้วก็โคนนิ่มได้นะครับ อันนี้ฉีดกันได้ก่อนเลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องชุ่มจนเกินไป เพราะว่าความชื้นในการอบมันจะสูงอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ทำการอบเรียบร้อยนะฮะ 14 สิงหา 64 นะครับ แล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็คือ 14 กันยานะครับ เราก็จะมาแกะดูกันนะครับว่า รากเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ ก็ อันนี้นะครับเป็นวันที่ครบรอบ 1 เดือนนะครับ ที่ผมได้ทำการทดลองเจ้า กวักมรกตนะครับ ที่ผมชำ ตัวใบแล้วก็ตัว ลำต้นของเขาไว้เพื่อทดลองว่าวัสดุปลูกไหน แล้วก็ตัวน้ำยาเร่งรากนะครับ ที่เป็น B1 กับ สูตร M150 ผสมกับผงชูรส กะปินะครับ ว่า น้ำยาเร่งรากสูตรไหน แล้วก็วัสดุอะไรที่ทำให้เจ้ากวักมรกตออกรากดีที่สุดนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยครับผม ไล่ให้ดูทีละใบเลยนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ขออนุญาตปรับกล้องเป็นมุมนี้เนาะ โอเค ทีนี้นะครับ วัสดุปลูกที่เราใช้ก็จะมี 3 อย่างที่ผมได้บอกไปให้เราทดสอบกันนะครับ ก็จะมีเป็นนี่นะฮะ เป็น peat moss นะครับ แถวนี้นะครับ แถวนี้ทั้งหมดเลย อันนี้คือ peat moss หมดเลยนะฮะที่เราใช้ชำ sphagnum moss sphagnum moss sphagnum moss นะฮะ ใบก้ามปู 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 ส่วนราก เดี๋ยวเราจะให้ดูกันทีละอันเลยนะครับ ปรับกล้องหน่อย สำหรับดูด้วยตาเปล่านะฮะ สำหรับผมว่า ถ้าจะเทียบนะครับ ถ้าจะเทียบว่า ชำวัสดุ เอาวัสดุก่อน วัสดุไหนที่จะทำให้รากออกดีที่สุด ถ้าผมมองนะฮะ ผมที่มันเตะตาเนี่ยมี2อันก็คือ ผมว่า peat moss กับ sphagnum moss เนี่ยฮะ น่าจะเป็นวัสดุที่ทำให้เขาเนี่ยออกรากดีนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น sphagnum moss หรือ peat moss เนี่ยฮะ ดู2ตัวนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น peat moss หรือ sphagnum moss เนี่ย ให้รากเยอะทั้งคู่เห็นไหมฮะ 2วัสดุนี้ เป็น M150 ผสมกะปิ ผสมผงชูรส คือเป็นสูตรเร่งรากที่อยู่ใน YouTube ทั่วๆไปอะครับ ก็ให้รากเยอะเหมือนกันนะฮะ นี่ 2อันนี้เนาะ รองลงมาวัสดุปลูกที่รองลงมาที่ผมว่ามันก็ใช้ได้ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เลยก็คือ ดินทั่วไปนะครับ นี่ดินทั่วไปเลย อันนี้คือใบก้ามปูหมักธรรมดานะฮะ ถามว่ารากได้ไหมได้รากเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่า2ตัวบน เห็นไหมฮะ ไม่ได้เยอะเท่า เห็นไหมฮะ นี่รากเขาเยอะกว่า ส่วน ถามว่าน้ำยาเร่งรากเนี่ยมีผลต่อการออกรากไหม มีนะครับ ดูนะฮะ เอาแถวบนก่อนเนาะ <coughs> แถวบนเนี่ยเห็นจะไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า ดูเผินๆเหมือนจะออกรากดีทุกอย่าง ทุกอันเลยเนาะ แต่ M150 เนี่ย คือสูตรน้ำยาเร่งรากที่อยู่ใน YouTube ทั่วๆไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าช่วยเร่งรากได้ดีจริงๆนะครับ เนี่ยฮะ มีคนเคยถามว่าถ้าสมมุติว่าเราชำไปทั้งก้านเนี่ยรากจะออกแบบไหน ก็แบบนี้นะครับเนี่ยรากจะออกแบบนี้เลย มันจะมี โขดข้างในเห็นไหมฮะที่มันเป็นขาวๆเนี่ยอยู่ข้างในอย่างนี้เลย แล้วรากก็จะออกแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ อันนี้ไม่ชัดเดี๋ยวผมให้ดูอันอื่นเนาะ อันนี้ เห็นไหมฮะอันนี้ชัดหน่อย เห็นไหมครับ นี่มันจะมีโขดขาวๆขึ้นอยู่ตรงนี้เลยแล้วรากก็จะแทงออกมาแบบนี้ อันนี้เป็น B1 น้ำยาเร่งรากทั่วไปนะฮะ แต่อันนี้เป็น M150 ผงชูรสและกะปิ เห็นไหมฮะว่าความต่างของรากที่ออกมา กลับกลายเป็นสูตรที่อยู่ใน YouTube รากดีกว่านะครับ รากออกได้ดีนะฮะ อาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย ซึ่งผลการทดลองนี้ก็ เพื่อนๆอาจจะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อันเนี้ยถามว่าไม่ใช้เลยก็ได้ดูนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นน้ำธรรมดาเลย อันนี้ไม่ได้แช่น้ำยาเร่งราก รากออกดีเห็นไหมฮะ รากออกดีเลย ดู รากก็เยอะอยู่เหมือนกันฮะ นี่รากเยอะเลย นะครับ แต่ มาดูในส่วนของ อันนี้ชัดกว่านี่ครับ ใบก้ามปูเห็นไหมฮะอ่ะใบก้ามปูเนี่ยชัด อันนี้ผมว่าถ้าจะทดลองเรื่องน้ำยาเร่งรากเนี่ยในส่วนของใบก้ามปูเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นชัดเลยว่าน้ำยาเร่งรากมีผลนะฮะ เพื่อนๆดูนะครับว่า3ใบเนี้ย มันไม่มีข้อทั้งหมดเลย แล้วก็ มันจะมีเหมือนไข่ที่เป็นแบบไข่สีขาวๆอยู่ตรงนี้ฮะ ที่มันเหมือนไข่มุกเนี่ยฮะขาวๆเนี่ยเนาะมีตุ่มทุกอันเลยนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับไอ้ตุ่มอันเนี้ย ที่เป็น B1 เนี่ยครับ B1 เนี่ยรากมีประมาณนี้เนาะ รากมีประมาณนี้ อันนี้เป็น B1 ผสมใบก้ามปู อันนี้เป็น M150 ผสมใบก้ามปูดูรากสิฮะ รากเยอะมาก รากเยอะที่สุดในนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นน้ำเปล่าเนี่ยผสมใบก้ามปู รากไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะฮะ เนี่ยสำหรับใบก้ามปูเนี่ยครับสำหรับใบก้ามปูการทดลองสำหรับใบก้ามปู วัสดุปลูกที่ใบก้ามปูเนี่ยอันดับ1เลยนะครับ ผมให้กับ M150 กะปิ นะครับ M150 กะปิผงชูรส อันนี้อันดับ1เลย อันดับ2คือ B1 ผสมใบก้ามปู อันดับสุดท้ายคือน้ำธรรมดาผสมใบก้ามปูนะครับสำหรับแถวนี้เนาะ อันนี้ผมแยกเป็นวัสดุปลูกเนาะ โอเค ส่วนอันนี้เป็นวัสดุปลูกเซนสเฟกนัมมอสนะครับ อันดับ1เนี่ย มันวัดยากมากเลยครับ เพื่อนๆลองดูนะ B1 กับ M150 เนี่ยM150 ผงชูรสกะปิ นะครับ อันนี้กับ B1 รากเนี่ยมันวัดกันยากมากเลยครับ ดูนะฮะ ดูสิครับ รากแบบ โอ้โห รากหนาแน่นมาก รากเขาปริออกมาแบบ โอ้โห สุดยอดครับ แน่นแบบ สุดอะ เนี่ย ส่วนอันนี้ก็ เยอะมากเหมือนกัน ส่วน อันนี้นะครับ อันเนี้ยด้วยความที่เป็นก้านนะฮะ เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเป็นกวักมรกตที่เป็นก้านเนี่ย เขาจะให้ตัวที่เป็นแบบรากเนี่ยช้ากว่าเป็นใบนะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้กับไม้ทุกชนิด อะไรก็แล้วแต่ที่เราชำเป็นก้านแล้วไม่มีใบเนี่ย เขาจะไม่มีใบในการช่วยสังเคราะห์แสง รากก็จะออกช้ากว่า ถามว่าออกไหม ออกครับ นี่ ออกนะฮะ แต่ว่า เห็นไหมครับว่าช้ากว่า แล้วยิ่งอันเนี้ยไม่มี ผมไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากด้วย เป็นน้ำเปล่าเฉยๆมันก็เลยออกช้าเข้าไปอีก เดี๋ยวผมจะทำการแช่น้ำยาเร่งรากสูตรที่เราทดลองแล้วว่าดีที่สุดนะครับ ก็จะอบใหม่ ฮะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะมาทดลองแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อใบกวักมรกตด่างจากเพจม.เมล็ดไป หรือว่า ใบกวักมรกตดำที่เราขายไปนะครับ ก็มีวิธีทำก็อยู่ในคลิปอยู่แล้วว่าเราได้ทำการชำยังไง แล้วก็ตัดข้อยังไง แล้วก็ตัดแบบไหนชำแบบไหนจะได้รากแบบไหนอย่างเงี้ยนะฮะก็คลิปนี้ก็มีหมดทุกอย่างแล้วเนาะใครสงสัยอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ติดตามติดต่อได้ในทางเพจม.เมล็ดนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กด like กดแชร์ให้กับเพจด้วยนะครับ เพจของเราชื่อเพจม.เมล็ดนะครับ ช่องของเราก็ชื่อช่องม.เมล็ดเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ